สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะฮะ วันนี้มาขบวน 278 นะครับเข้าเทียบที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงเรียบร้อยแล้วนะฮะ หัวรถจักร ดาเวนพอร์ตนะฮะหัวรถจักรดีเซล ไฟฟ้าดาเวนพอร์ต รุ่นปี 2495 นะครับ เป็นหัวรถจักรที่ มีหน้าตาน่ารักนะฮะฉายาของเขาคือป้าดานะครับไม่รู้ดูเพศตรงไหนแต่ว่าคนรถไฟก็รู้จักกันในนาม ป้าดานะ หรือดาเวนพอร์ตอาจจะเป็นเพราะว่าชื่อดาเวนพอร์ตนะฮะ ดาเนี่ยน่าจะประมาณว่าเป็นชื่อของ ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอะไรเงี้ยก็เลยให้ฉายาว่า ดาเวนพอร์ตป้าดานะครับ หมายเลข537กับคันนี้นะฮะหมายเลข518นะฮะเป็นหัวรถจักรที่ปลดระวางแล้วนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการ ปรับปรุงนะครับเพื่อนำมาจัดแสดงไว้ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงนะไว้ให้ ผู้โดยสาร ที่เดินทางมาใช้บริการรถไฟเนี่ยได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนำเข้ามาใช้งานนะฮะหัวรถจักรรุ่นนี้เนี่ยนะครับตอนที่เอาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยปี 2495 เนี่ยเขายังเป็นหัวรถจักรที่ใช้ขอพ่วงแบบรุ่นเก่าหรือว่าขอพ่วง ABC นะฮะ ซึ่งเป็นช่วงที่ การรถไฟเนี่ยนะครับได้เริ่มทยอยเปลี่ยน ขอพ่วงเป็นขอพ่วงอัตโนมัติแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นขอพ่วงแบบอัตโนมัตินะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะ ขอพ่วงแบบ ABC ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ นี่นะฮะผู้โดยสารเขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะครับเป็นหัวรถจักรที่มีความสวยงามนะฮะน่ารักกระทัดรัดหัวรถจักรดาเวนพอร์ตจะมี2ซีรีส์ด้วยกันนะฮะซีรีส์ที่เป็นรุ่นเล็กก็คือตัวนี้แหละนะฮะ537ก็เป็นรุ่นแบบ500แรงม้านะครับ ถ้าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะฮะก็จะเป็นหัวรถจักรดาเวนพอร์ต 1,000 แรงม้า นะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบเดียวกันนี่แหละแต่ว่าหัวรถจักร1,000 แรงม้าจะมี2ห้องขับด้านหัวด้านท้ายจะมีห้องขับทั้ง2ฝั่งแต่ว่าหัวรถจักรดาเวนพอร์ต500แรงม้าเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะไม่มีห้องขับ นี่นะฮะก็จะเป็นท้ายแบบนี้เลยนะฮะ รุ่น1,000 แรงม้าก็เหมือนกับเอารุ่นเล็ก500แรงม้า2หัวมาเอาท้ายชนกัน ก็จะประมาณนั้นแหละนะฮะก็ออกมาเป็นรุ่น 1,000 แรงม้า นะใช้งานมา30กว่าปีนะครับปลดระวางปี 2530 นะบางคันยังใช้อยู่นะฮะบางคันก็ยังใช้อยู่เช่น ทางภาคเหนือนะครับก็ยังมีหมายเลข540นะฮะแล้วก็ทาง อีสานที่โคราชนี่ยังมีหมายเลข520ยังใช้งานอยู่นะ ที่เหลือก็ น่าจะปลดระวางหมดแล้วนะครับ นะอันนี้คือหัวรถจักรที่ เป็น ตำนานของ การรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่เคยใช้ลากขบวนเสด็จพระที่นั่งขบวนพระที่นั่งนะฮะขบวนของรัชกาลที่ 9 ด้วยเมื่อปี 2498 ตอนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยทรงเสด็จ ไปเยี่ยมราษฎรทางภาคอีสานเป็นครั้งแรกตั้งแต่ขึ้นครองราชย์นะฮะ ก็เป็นหัวรถจักรอีกรุ่นหนึ่งที่ มีเรื่องราวที่น่าจดจำแล้วก็เป็นหัวรถจักร ดีเซลไฟฟ้ารุ่นแรกๆนะครับ ของกิจการรถไฟ บรรยากาศที่หัวลำโพงนะครับวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง เงียบเหงานะแต่ก็ยังมีขบวนรถวิ่งเข้าออกอยู่นะครับ ก็ว่างๆจะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศภายในหัวลำโพงกรุงเทพนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ